สวัสดีครับ ผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวร้านนะครับ
เครปอะไรครับ
ชื่อร้านว่าเคฟ กูยี่นะครับ
อ่าชื่อร้านเครปสกุลยี่นะครับ อ่าสองอย่างเท่าไหร่ครับ
สองอย่างยี่สิบสามอย่างยี่สิบห้านะครับ ไม่มีหมูมุสลิมทานได้นะครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ
โอ้ ขายดีมากเลยนะครับ นักเรียน วัดเทพลีลาชอบทานเหลือเกินนะครับ บางคนก็เป็นกวางก็มีนะครับ ลูกค้าเป็นกวางก็มีนะครับ อ่าสวัสดีครับพ่อค้าครับ
ครับผม
พ่อค้ามีไส้อะไรบ้างครับ
โอ้หลายอย่างส่วนมากเป็นแยมครับ
โอ้ เป็นแยมนะครับขายดีใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าใช้แป้งอะไรครับ
แป้งว่าวครับผม
โอ้ ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะสุกครับ
โอ้สี่ห้านาทีครับ
สี่ห้านาทีเลยนะครับ
ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ
อันนี้เนยอะไรครับ
เนยเค็มครับผม
เนยแบบเค็มนะครับ
โอ้ลืมไปเลยอันนี้ใช่ไหม ครับผม
อันนี้สตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าตอนนี้ได้หนึ่งอย่างแล้วครับต่อไปอย่างที่สองนะครับ สองอย่างยี่สิบนะครับ
ครับผม
อันนี้เนยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นวานิลาเป็น รสชาติจะออกเป็นมันๆ
โอ้วานิลานะครับ ขายขายถูกมากเลยนะครับ พ่อค้าคล่องมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับที่ชม
ร้านเครปสกุลยี่มีกี่สาขาครับ
อ๋อมีคนเดียวครับ
อ๋อมีร้านเดียวเลยใช่ไหมครับ
เออส่วนลูกอีกหนึ่งคนก็หนีไปแล้ว
อ๋อ พ่อค้าอารมณ์ดีนะครับ อ่าให้เด็กให้เด็ก
ครับผม
อ๋อมีหลายไส้ตามนี้เลยนะครับเยอะมากเลยนะครับ
เป็นจุดใดครับจุดนี้หรือจุดนี้
เอาสอง สองนะคะ เอาอันนี้กับอันนี้แล้วก็ไข่ค่ะ แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งเอาอันนี้กับอันนี้ค่ะ ค่ะ
มีเนยเค็มแล้วก็อะไร
บอก
พริกเผาก็มีนะครับ หมูหยองก็มีนะครับ เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ ทำได้ครั้งละหนึ่งแผ่นนะครับ
เอายกของเย็นกลับอ่ะ
ตอนนี้ใส่เนยเค็มแล้วนะครับ ของเกสจะสั่งอะไรนะครับ
อืมไส้ไข่นกกระทานะครับ
อ่าของพิธีกรใส่ไข่นกกระทานะครับ
อะไรไม่รู้
คนลงโซ่อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ใส่ไข่ด้วยค่ะ
เอาอะไรดี
แล้วก็อีกแผ่นเอาแค่สองอัน
ของหนูโรยแม็กกี้ไหม ใส่ไหม
ใส่ซอสด้วยใช่ไหมครับ
มันหนี
ทำไมไม่ไปบอก
บอสไม่บอก
อันนี้สองอย่างใช่ไหมครับ
ครับผม สองอย่างลักษณะนี้คือสามอย่าง
สามอย่างอ๋อสามอย่าง
เราเลือก
สามอย่างยี่สิบห้านะครับ เลือกได้เลยนะครับ
เอากี่อัน
เอาสองอัน
โอ้โรยพริกไทยไหม โรยพริกไทยไหม
ไอ้นี่เอาเหวอเลยอ่ะค่ะเออ พูดไม่พูด
ป้าวันนี้นี่
อ๋อราคาถูกมากเลยนะครับยี่สิบห้าบาทนะครับ
ไหนตกไหน
แบบเพื่อนกัน
นอนทั้งวันเลย
สองสองคนนี้ซื้อกี่แผ่นครับ
สองหนึ่งแผ่นเดียว
แผ่นเดียวสองคนใช่ไหมครับ โอ้ประหยัดนะประหยัด แบ่งคนละครึ่งนะครับ
นี่เขาเลิกยกเลิกสอบธรรมะแล้วนะ อันอันเท่าไหร่
ยี่สิบแบบบอก
อะไรอันเท่าไหร่
หนูเอาอีกอันนึง
ใช่เหรอ
สามอย่างสามห้า
โอ้ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับเป็นเด็กทั้งนั้นเลยนะครับ
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มาเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
โอ้พระพระเลี้ยงนะครับ
แอดเราดูว่าใครยูทูบเบอร์นี่เองนี่อย่าลืม
เกตสวัสดีครับเกตสวัสดีครับ
เบอร์นี่โรงเรียนอุดม
เฮ้ย
ป สี่ป่ะป สี่ยังเนี่ย
ปสาม
ปสามอ๋อปีหน้าปสี่
ปสาม เทอมสอง
อ๋อปสามเทอมสอง
เด็กโรงเรียนนี้หน้าตาดีทุกคนเลยนะครับ
หน้าตาดี
เห็นไหม ดูดไปด้วยยิ่งดูดยิ่งหล่อนะครับเห็นไหมครับ
นี่ทำความดีเมื่อกี้ไปช่วยบริจาคมา
ใช่ใช่
พัดลม ของ
เหงื่อออกบ่อยดี
บอส
สามชิ้นชิ้นละสองอย่าง
มันเป็นเรื่องเอเชียติดต่อได้ ผมห้างแต่เกิดกัน
สองสี่หกแปดแปดสิบบาทพอดีเลย เอากี่เอากี่บาท
คราวนี้แจกนามบัตรไปด้วยนะครับ ดูได้เลยนะครับ ในในคลิปจะมีตัวเองด้วยนะครับ
เอากี่บาท ยี่สิบเหรอ
ผมดูแล้วผมดูนี่ผมดู YouTube แล้ว
ครับครับ
กี่บาท
กดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม
ผมติดตามเปิดดิ่งเลยครับ
อ่านั้นเฮ้ยยี่สิบบาท
ยาวเท่าไหร่อ๋อยี่สิบห้า
อ่า
เขายี่สิบห้า
คลิปคลิปนี้ลงช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
อันไหนครับอันนี้ใช่ไหมครับ
ข้างบนนี้ครับ
โอ้ยอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะบอส เดี๋ยวเปิดดูเลยอ่ะ ดูแล้วติดตามเขา
อ่าคราวนี้ของเรานะครับเริ่มแล้วนะครับ
ฝั่งนี้นะเพราะว่า
ไข่นกกระทานะครับ
โอ้ยรอนานแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ใช้เวลาประมาณสี่นาทีนะครับ
รอมาประมาณสิบนาทีแล้วนะครับ
ฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ไหวเลย
ต้องต้องตามคิวลูกเราต้องมีวินัยเราต้องรู้จักรอ
อะไรเอ่ยใครอยู่บิ๊กซีเมื่อวาน เขายกเลิกสอนมานะเธอ แต่เธออย่าลืมเนาะ
ไข่นกกระทาอย่างเดียว สิบห้าบาทนะครับพิเศษยี่สิบนะครับ คราวนี้เรามาดูชัดๆนะครับดูชัดๆ
โรยแม็กกี้ไหม
โรยครับ
พริกไทยโรยไหม
โรยเลยครับ
ทำไม่ได้
จบจบเช่นนี้จบฝั่งนี้
พ่อค้าขายกี่ที่ครับ
ฝั่งนี้คือฝั่งนี้ครับ
พ่อค้าขายทุกวันไหมครับ
อ๋อขายทุกวันแต่จอดไม่เป็นที่ครับ
อ๋อ
บางครั้งก็มาบางครั้งก็ไม่ได้มา
จันทร์ถึงศุกร์มาที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้โรยไหมมายอง
ผมสั่งอันนี้
อ่ะโรยโรยเลยครับโรยเลย
มะเขือพริกช็อกโกแลต
ได้เลยครับใส่เลยเลยครับใส่ทุกอย่างเลยครับ ขายหมดทุกวันเหรอครับ
ครับผม
อ่ะเสร็จแล้วนะของเราเสร็จแล้วนะครับ
นะครับ ขอแป๊บนึง
อันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะคราวนี้เกตตี้ให้นามบัตรพี่เขาครับ
ครับผม
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้
ครับผม ครับ
โชว์นะครับลงช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับผม
ขายดีรวยเฮงนะครับ
ครับผม
สตรอเบอรี่อย่างเดียว
เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่ที่หน้าครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอเคนะครับลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วครับร้านเครปสกุลยี่นะครับ ลาไปแล้วนะครับวัดเทพลีลาครับ